โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับซอยครับเดี๋ยววันนี้ครับมาดูในส่วนของการพัฒนาร่างรูปแบบที่ สอง ของ Xeno Rex กันครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ Xeva Buster Unit นะครับหรือ Xeno Evolution Arm Buster Unit อุปกรณ์พัฒนาร่างครับสำหรับการทำให้ Xeno Rex ของเราเนี่ยครับกลายร่างเป็น Xeno Rex Buster นะครับรูปแบบการโจมตีระยะไกลโดยเฉพาะนั่นเอง ซึ่งร่าง Xeno Rex Buster ครับสามารถทำอะไรได้มีอาวุธอะไรติดตั้งออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับนี่เลยครับ zw ห้าสิบเจ็ด นะครับ Xeva Buster Unit นะครับผมพัฒนาร่าง Xeno Rex ครับให้กลายเป็นร่างนี้นี่ครับผมจะเห็นว่าติดตั้งอาวุธมาแบบเต็มตัวนะครับมีทั้งปืนมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเต็มไปหมดครับผมแบบนี้นะครับและของข้างในครับก็ให้มาเยอะมากๆด้วยนะครับเป็นแบบนี้เลยอ่าสามารถนำปืนครับไปติดตั้งกับซอยตัวอื่นเช่น Burning Liger ได้เหมือนกันนะครับอ่าแบบนี้เตัวนี้ครับแน่นอนว่ายังสามารถแปลงร่างต่อได้อีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับเป็นแบบนี้เนอะแต่วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับในกล่องครับถ้าเราเอา Xeno Rex ออกเนี่ยก็จะให้มาเท่านี้ครับ ฝั่งนี้เป็นส่วนของการทำ Xeno Evolution แบบปกตินะครับ ฝั่งนี้เป็นของการแปลงร่างขั้น สอง คือ Xeno Rex Buster นะครับ เพราะงั้นก่อนอื่นเนี่ยเรามาแปลงร่าง Xeno Rex ตัวเล็กตัวนี้ครับ ให้กลายเป็นร่าง Xeno Evolution แบบตัวก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ เพราะงั้นแล้วก็ Xeno Evolution โอเค วิธีทำครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็ถอดเท้าออกก่อนนะครับ แบบนี้ซึ่งเท้าก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ น่าเสียดายจริงๆที่ใช้ชิ้นส่วนไม่ครบเนอะแล้วก็ดึงหางออกมานะครับ ทั้งสองฝั่งฟึบแบบนี้ แล้วก็ดึงหัวออกนะครับ ย้ายได้หัวตัวนี้ค่อนข้างแน่น ค่อยๆดึงออกแล้วกัน เดี๋ยวหัก โอเค เรียบร้อยเสร็จปุ๊บครับ เราก็นำ part ขาครับ ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ เหมือนตัวเก่าทุกอย่างครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันชุบแต่ว่าขานี้เนี่ยจะแน่นนิดหนึ่งนะครับ เห็นว่าเสียบเข้าไปดังกึกเลย ผมคงไม่ถอดแล้วล่ะสภาพนี้เนี่ยครับ ถอดแล้วกลัวหักกันนะ โอเค ใส่สองข้างเสร็จแล้วครับ ต่อไปหางเราก็ ดึงอันนี้ออกนะครับ ใส่หางเข้าไป เอาจุกสีดำเอาจุกสีขาวมาล็อกแบบนี้นะครับ ซึ่ง part นี้จะเห็นว่าจะกลายเป็นสีดำนะครับ ซึ่งมันแน่นอนว่าก็คือต่างสีกันแหละเนอะสองโหมดนะครับ ของตัวที่แล้วเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่คอ โอเค ใส่ไม่ยากละ แล้วก็แบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้ครับ Xeno Rex ในรูปแบบของ Xeno Evolution อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า part ที่ให้มาครับ สีจะต่างกัน ตัวก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยดูไปแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเราข้ามไปร่างของ Xeno Evolution Buster เลยดีกว่านะครับ เพราะแล้วก็อีกขั้นหนึ่งเลยกัน Xeno Evolution โอเค ร่างนี้ครับต่อว่าชิ้นส่วนการแปลงร่างครับเยอะมาก เพราะงั้นเราจะมาดูกันทีละส่วนนะครับ อย่างแรกส่วนขาครับ เราติด part นี้เข้าไปนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ อีกข้างหนึ่งครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ จากนั้นส่วนหางครับ part ส่วนหางอาจจะเป็น part นี้นะครับ เห็นไหมที่เหมือนกับเป็นปืนเลเซอร์แบบนี้นะ ใส่เข้าไปตรงนี้ชึบนะครับ แล้วก็ข้างหลังครับเรานำ part missile pod ตรงนี้ครับ เกือบหล่น ใส่เข้าไปตรงนี้ชึบแบบนี้ จากนั้นตรงขานะครับ จะมี part นี้ใช่ไหมครับ อ่าเราก็ต้องหันให้ถูกข้างก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ ซึ่ง part นี้เนี่ยจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่า part Buster เนี่ยชิ้นส่วนเยอะมากเมื่อเทียบกับของซีเซอร์เด้อซีเซอร์ผมจำได้ว่ามีประมาณ สาม ชิ้นใช่ไหมครับ หรือ สี่ ชิ้นนี่แหละอ่าประมาณ สี่ ชิ้น อันนี้เนี่ยมีตั้งโหตั้งหลายชิ้นนะครับ แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้อ่ะขาสองข้างเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการติดปืนนะครับ ปืนนี้มีข้างซ้ายข้างขวาครับ สามารถนำไปติดได้เลยนะครับ โดยรูใส่ปืนครับอยู่ตรงนี้ใส่เข้าเดือยตรงนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็เก็บปืน แล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปครับเหมือนเดิม เท่านี้ครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับกับ Xeno Rex Buster นะครับผมร่างพัฒนาของ Xeno Rex ให้เน้นเรื่องของการโจมตีระยะไกลเลยครับ จากที่เห็นครับทุกคน แบกอาวุธมาแบบมหาศาลมากๆนะครับ มีทั้งปืนใหญ่ตรงนี้ครับ X Assault X X Buster นะครับผม หรืออีกท่าหรือถ้ามันได้ชื่อว่า Assault X Buster นะครับ และตรงนี้ครับจะติดในส่วนของ missile pod ขนาดใหญ่ไว้นะครับ ตรงนี้เป็น missile pod ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ครับเป็น smoke screen นะครับไว้สำหรับเวลาที่ปล่อยควันออกมาครับเพื่อให้ตัวเองหนีได้นะครับผม เพราะฉะนั้นร่างนี้ครับเหมาะสำหรับการโจมตีระยะไกลอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวอาวุธหลักของร่างนี้ครับแน่นอนเจ้านี้เลยครับ Assault X Buster นะครับผมสามารถยิงได้สองโหมดครับ โหมดแรกคือโหมดเก็บแบบนี้นะครับ จะยิงปืนที่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนไรเฟิลขนาดใหญ่ขนาดรุนแรงมากๆออกไปนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ครับ มันจะเพิ่มพลังทำลายมากยิ่งขึ้น และยิงได้มากยิ่งขึ้นครับ แต่ว่าพอเปิดแบบนี้เนี่ยแรงกระแทกก็จะหลังก็จะแรงขึ้นใช่ไหมแล้วก็เลยจะมีตรงนี้มาครับ เป็น anchor นะครับต่อไว้กับพื้นเนี่ยแล้วพอยิงแบบนี้ปุ๊บทำให้เซโนเร็กซ์นะครับไม่กระเด็นจนมากเกินไปนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับทีนี้มาดูเรื่องของความสามารถกันดีกว่าครับอย่างที่บอกครับร่างนี้เนี่ยจะเด่นเรื่องของการโจมตีระยะไกลเป็นหลักเพราะฉะนั้นเรื่องของความเร็วเรื่องของพลังการโจมตีระยะไกลครับจะตกลงเห็นได้ชัดครับแต่ว่าแน่นอนครับว่า คิดสภาพว่าเราเจอซอยที่ เปิดทุกอย่างแบบนี้ใส่หน้าเราอะครับ นี่คือป้อมปืนเดินได้อย่างแท้จริงนะครับ นี่คือร่างที่บอกว่าโหดมากๆ ยิงแรงมากๆครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอิงตามในเรื่องเนี่ยครับ ร่างนี้นะครับตัวคนเดียวสามารถยิงเซโรไกรซิสให้ล้มได้เลยนะครับ นี่คือพลังทำลายล้างที่มหาศาลมากๆของเซโนเร็กซ์บัสเตอร์นะครับ ยังไม่นับตอนที่แปลงเป็นร่างสุดยอดเลยครับ ที่สามารถยิงปืนอย่าง Assault X Assault X Buster นะครับ แค่นัดเดียวแต่ทำให้เซโรไกซิสนะครับถึงกับระเบิดไปเลยได้นะครับ ร่างนี้เนี่ยบอกว่ามากันแบบเหนือชั้นมากๆนะครับ แข็งแกร่งจริงๆครับกับร่างนี้ แต่แน่นอนข้อเสียคือในเรื่องเนี่ยเดินแทบไม่ได้เลยนะครับ จะช้ามากๆนะครับผมในด้วยเพราะงั้นแล้วตัวนี้เราก็ต้องไม่ไม่ต้องเปิดสวิตช์เดินนะครับ เพราะในเรื่องเนี่ยมันเดินไม่ได้เนอะเป็นรูปแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับถ้าเกิดเรามาเทียบกับ Xeno Rex Caesar นะครับก็จะแบบนี้จะเห็นว่า สอง ตัวนี้เนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เนี่ย base ผมเดาว่ามาจาก Geno Breaker ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า base น่าจะมาจากโกจูรัสนะครับ เพราะว่ามีปืนใหญ่ สอง กระบอกแบบนี้เหมือนกันนะ จะเห็นนะครับว่าเซโนเร็กซ์ครับเป็นซอยที่แข็งแกร่งมากๆครับ แล้วก็น่ากลัวมากๆด้วย ถ้าเกิดต้องสู้ระยะประชิดก็แปลงร่างเป็น Scissor Mode ต้องสู้ระยะไกลก็แปลงร่างเป็น Buster Mode ครับทำให้ซอยตัวนี้ครับสามารถ adapt ความสามารถตัวเองเนี่ยได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับไม่ว่าศัตรูจะมารูปแบบไหน ไม่ว่าศัตรูจะมาไม้ไหนครับเซโนเร็กซ์ก็สามารถแปลงร่างในการต่อสู้ได้หมดแบบทันทีนะครับจะต่างกับ Burning Liger Burning Liger เนี่ยต้องเข้ายานไปก่อนถึงจะเปลี่ยนได้ แต่เซโนเร็กซ์ครับเปลี่ยนกลางสนามรบได้เลย รวมถึง สอง ร่างที่เห็นตรงนี้ครับยังไม่ใช่ร่างสุดยอดเซโนเร็กซ์เนี่ยยังมีโหมดพัฒนาร่างขึ้นไปอีกโหมดหนึ่งอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวโหมดนั้นเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้บอกคราวหน้าแล้วกัน แต่ว่ายังไงครับ นี่แหละครับ คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Xeno Rex Buster นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววิดีโอถัดไปผมคิดได้แล้วผมจะทำอะไร ผมจะนำเกราะ Buster และเกราะ Scissor สองเกราะนี้ครับ มาประกอบร่างเข้าด้วยกันครับ ให้กลายเป็น Xeno Rex Scissor Buster นะครับผมน่าชื่อประมาณนั้นเนอะซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ ก็การรีวิวเนี่ยจะมีเท่านี้นะครับกับ Xeno Rex Buster นะครับก็ออกมาเรียบร้อยครับกับ Xeno Rex ร่างติดตั้งปืนใหญ่แบบยิงเต็มสูบทุกอย่างนะครับน่ากลัวจริงๆ โอเคครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย